พี S <S <preach science> ่น้องสบายดีวัสุผูสุขคนมือนี่มือนี่กินยังนี่ครับเขาเรียกอียังบอหัวหัวอาหารทะเลมาแล้วพี่น้องเนื้อยวนหยวนร่วมกันนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มพี่น้องมือนี่ร่วมยะสามสี่คนน้องสะไบน้องแาวน้องใสเอ้ยอ่ใช่ร้านใสเอาโชว์ในบัานนึงจักบาทหมวก กินกันเด้อพี่น้องเด้อเยาว่ากันเด้อเอาหมอกระล่องผลขึ้นกับมาะจะคิดงานกันน้องสะพายน้องสาวร้านสายเด้อมาเด้อมาเด้อเส็บแส็บยัวยัวจุ๊บจุ๊บเอายัวยัวพี่น้อง กินน้ำกันเมื่อสุกผูสุข,สขนอนเห็นมะนีนห้ำตกพี่น้องมีมีกุก้งมีผับด้วยจัดยับออกก่อนจังหน่อยก็ได้มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อเสร็ๆจุ๊ะๆ อาพักลงน่พักหน่ยนอยกิน้กันด้พี่น้องเด้อคอยนั่งยูมมุมนี้ด้อพี่น้องเลยเพราะว่ามันเต็มเพนตารางเนี่ยคนบอด้สลงเอียงเด้อพี่น้องเลยต่ากัานกิน เฮ็ดเฮ็ดนุ่ะเฮ็ดเเฮ็ดนั่งร่มรวงบ่นนี้เขาเฮออ็ดบ่เปนะ็นเนาะพี่น้องเอ้ยน้ำจิม้มแส่บตาแซ็บทองแส่บก้นแซ่บก้อยน,ะนอนะบ้งทำเฮ็ดอาลงไาัล้คนนะิเฮยเลไบาเนาะเมนดีๆนาะเอเอาเฮ็เดตรงนี้นออใส่ลงไป แต็งโตโบเดียบลอยพี่น้องเลยก็เลยบอะไรเห็นอ่ะเห็นตาใส่งลงไปพอดเจนเยนเดอกินน่ะติดข้ออะไรช่วูชเวย ร <c oughs> <c oughs> ้านนกับตาเหลือมันเหลือมันได้บทนะฮิวบินทักบปนพี่น้องในที่ลูกสวัสดีครับกินอะไรสบายดีสบายดีสวัสดีสบายดีนุ่นเนื้อเป็นเนื้อนกปลาปุุกเนมันไม่สดเป็นตอนเย็นมันไม่สดอืมสดปนเลยอ่ะเราสดปนเลยร้านที่เราขายอีกร้านนึงร้านจะขายปรุงเยอะๆมันไม่มา เอาสดแ,าแบบั้เอาแบบมันะตื่นก็เดวด้หอกเนาะแนก็ไม่มีเอาแบบดีก็เดาไม่ไหรอกนี่ยังกเ็เดก็เยังกินขึ้นไม่หน่อยไม่หมด

ด้านทางบ้านบุกเกี่ยวแล้วเคยยังกับบุกบอลยังกับบุกบอลพี่น้องโอ้ผู้อยากกินกุ้งคือมึงเดี๋ยวผมปวดมากอยู่บ้านอยู่บเกี่ยวแล้วอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านใครจะกินขึ้นกนกินอ่างพี่น้องอีกก็มันเหมือดได้พี่น้องอ่ะ กินแบบคนมากินแบบกุ้งลวกแล้วห็นพี่น้องแล้วเพราะว่ากุ้งย่างปันไหนกุ้งย่างเพื่อสิแกกินไหนเนาะเสียบบ้ล่ะเสียบมานชิ้นน้อย น้มหอมนี่เนาะต้นหอมนี่ใส่ลงไปหวานๆเด้อนี่ยังใส่ลงไปสักสิเอิ่มเต็มบ่ถ่ายังได้เนาะขยา้พี่น้องเด้อพี่น้องขออนุญาตกินก่อนเด้อจ้า อ่บอนโซเนี่ปาสิพิษเหรอิิบายบายบุษันันเนอะนเนอะร้านอในีใจสว,ส,ส,วส,ส,วส,สวัสดีครับสวัสดีครับนลูกสวัสดีครับสบายดีสวัสดีครับสบายดีุกเมื่อนีสวัสดีครับสบายดีนะร้านอยูนนะ่ไหนักเรียย้งมาเนี่นะนักเฮียนุดอเาอาสวัสดีครับบายบายร้านก็นมาเร็นดินนไปน้องเลย ไปกันเด้อพี uh, ่น้องเด้อเพราะนอยากกินก่อนพี่น้องไอเ้อแบบมวยยาเไปเลยใช่เออลงอาใชอกเสียวออกแล้าสันออกนี่เง้ยออนออกไปะนิดนึงดพี่น้องเด้อจมูั่นเงีเลมาอีหนาอพี่น้อยไม่อุ่มเล เออเื้องหลงเอางี้นะจุ๊บไม่ถ่ายต้องติดต่อ